ไม่อาบอย่าไม่อาตายมาชดนาว่ตายพ่อจะอาบน้ำไหมคืนนี้เามีเครื่องทน้ำอุ่นพ่อผอามาแล้วผมจะเก็บความหนาวไปให้มากที่สุดครับโดยที่ผมจะไม่อาบน้าเลยจะไม่อาบน้าเลยครับขยุ้ยเลยไอาได้ได้กแงไปทาไม่ได้เลยเฮ้ยปวดมาปวดตอนตะยางเลนะพีไใจเนาะบ่าเพีไปปว con, subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ